มีอะไรวะแกทำไมดีใจอะไรขนาดนี้
ก็บอสโทรมาบอกนะสิ ว่าถ้าเราขโมยโปรเจกต์ของประธานที่นี่ได้สำเร็จเนี่ย เขาจะให้โบนัสเราคนละ100,000
เฮ้ยจริงดิ พี่คะ
ครับ
พอดีท่านประธานจะให้เอาโปรเจกต์งานไปส่งที่ห้องอะค่ะ
โอ้เพิ่งมาทำงานไม่กี่วันเนี่ยท่านประธานให้เข้าห้องแล้วเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเธอใช่พนักงานที่จะมาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉันเป็นเลขาของท่านประธานค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถติดต่อฉันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดของงานน่ะ คงรู้แล้วเนาะตอนที่เราสัมภาษณ์กันนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค งั้นก็ทำงานให้สนุกนะคะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เหรอวะ ที่เราต้องเข้ามาป่วนที่บริษัท
ใช่ เงินดีขนาดเนี้ย แถมบริษัทเนี้ยก็ไม่ได้ดูใหญ่มาก ป่วนได้สบายๆอยู่ละ
น้ำดื่มครับ
ตกใจหมดเลยขอบคุณค่ะ
ครับขอตัวนะครับ
เฮ้ยม่อน งานเป็นไงบ้างวะ เสร็จยัง
ยังเลยวะ
ติดอะไรปะเนี่ย
ติดนิดนึงอะ เออก๊อต ก๊อตมาช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยดิมันต้องทำยังไงอะ
ได้ดิ ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย มันต้องทำยังไงอะ
นี่แล้วก็กดตัวนี้
ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ
ใช่ ใช่ งงไหม
นิดนึงว่ะขออีกรอบดิ
เหรอตัวนี้ไง ให้กดตรงนี้
ยังไงนะ
นี่ไงกดตรงนี้ ตรงนี้ ไฟล์ new
อ๋อ เออเข้าใจแล้ว
ได้ปะ
ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เออเออเออเข้าใจแล้วแกโอเคโอเคขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
ขอบใจนะ เก่งนะเนี่ย
เก่งมากเลย ได้แล้วเนี่ยดูดิเมื่อกี้งงมากเลย
เฮ้ย คอมโดนไวรัสเฉยเลยว่ะ
เออแล้วเป็นไงอ่ะแกได้ save ไว้บ้างปะ
ไม่ได้ save ไปเลยดิต้องใส่คืนนี้ต้องทำงานส่งดึกแน่เลย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราสองคนอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรสงสัยไปกดลิงก์อะไรผิดมาแน่เลย
เออ ไหวแน่นะ
ไว้
โอเค
น้ำมาเสิร์ฟครับ
เอ๊ะ นี่หน้าคุ้นๆนะ เหมือนใครนะ เหมือนพี่ณเดชน์เลยครับ โอ้พี่โคตรหล่อพี่ โอ้โหโคตรเท่เลย
อ๋อใครๆก็พูดอย่างนั้นครับ
อ๋อครับ
อ๋ออันนี้น้ำครับนี่น้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
อันนี้ครับน้ำครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วของฉันอ่ะ
เอาไปไว้ให้ที่โต๊ะแล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
ขอตัวนะครับ
พี่โคตรหล่อเลยครับ
เออ ไปห้องทำงานฉันก่อนนะ ไปก่อนนะ
เฮ้ยเจอกัน
เออพี่คะ
อ๋อครับ
เห็นพี่ทำงานมาตั้งเยอะแล้วอะค่ะ ซื้อน้ำมาฝาก
อ๋อขอบคุณนะครับ
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
ครับ
เออ แล้วพี่ทำงานที่นี่มานานหรือยังอะคะ
อ๋อทำตั้งแต่บริษัทเปิดเลยครับ
โอ้โห นี่ก็แสดงว่านายเนี่ยก็รู้แทบทุกเรื่องในบริษัทนี้เลยใช่ไหม
อ๋อก็พอรู้บ้างครับ ว่าแต่ถามทำไมล่ะครับ
อ๋อ ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็แค่ชวนคุยไปเรื่อยเปื่อยค่ะ
อ๋อครับ งั้นน้ำนี่ขอบคุณนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ
ครับผม
ทางนี้ นอน
มีอะไรวะแกทำไมดีใจอะไรขนาดนี้
ก็บอสโทรมาบอกนะสิ ว่าถ้าเราขโมยโปรเจกต์ของประธานที่นี่ได้สำเร็จเนี่ย เขาจะให้โบนัสเราคนละ100,000
เฮ้ยจริงดิ งั้นเริ่มเย็นนี้เลยปะ ฉันว่าจะไปมอมไอ้พ่อบ้านนั่นอยู่พอดีเลยอะแล้วก็จะล้วงความลับออกมาให้หมด
เอาเลย
เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย โอ้ย ดีใจเลยอ่ะเสร็จสักที
อะไรเสร็จอะก๊อต
อ๋อโปรเจกต์100 ล้านของท่านประธานน่ะ ท่านให้ฉันเป็นคนทำ ฉันทำตั้ง3 เดือนเนี่ย เสร็จสักที
อ๋อ อืม
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งท่านก่อนนะ
อืมขอให้โชคดีนะ
เว้ยโชคไม่ต้องพึ่งแล้ว <laughs> ไปก่อนนะ
เออ นี่ โชคดีที่ไม่โดนพวกเราฉกมานะสิ
เออสิ เออไอาย ว่าแต่ห้องประธานนี้มันอยู่ไหนอะฉันยังไม่เคยไปเลยนะ
อืม ฉันว่านะ แกก็ ไปหลอกถามไอ้พ่อบ้านนั่นสิ ฉันว่านะ มันเป็นแค่พ่อบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลามอมหรอก ถามแค่เนี้ยมันก็น่าจะตอบแหละ
อืมก็ได้ งั้นไปกันเลยปะ
ไปดิ
พี่คะ
ครับ
พอดีท่านประธานจะให้เอาโปรเจกต์งานไปส่งที่ห้องอะค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าห้องอยู่ทางไหน พี่พอรู้ไหมคะ
โอ้เพิ่งมาทำงานไม่กี่วันเนี่ยท่านประธานให้เข้าห้องแล้วเหรอครับ อืมแสดงว่าทำงานดีนะครับเนี่ย
นิดหน่อยอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องไปนู่นเลยครับเดินไปขึ้นชั้นสองนะซ้ายมือห้องที่ห้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หลอกง่ายจังเลย
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณไม่ต้องมาขายสื่อทำเป็นจำผมไม่ได้หรอกครับ
นี่แก แกเป็นพ่อบ้านนี่ แล้วทำไมถึงไม่เปลี่ยนชุดไวจังเลยฮะ
หรือว่า
ใช่ครับ ผมนั่นแหละ ผมก็แค่ปลอมตัวเพื่อจะทดสอบอะไรบางอย่างนิดหน่อยอะ แต่กลับกลายเป็นว่าผมต้องมาเจอบริษัทคู่แข่ง แอบส่งหนอนบ่อนไส้เข้ามาที่บริษัทของผม ทีนี้ก็ง่ายเลยครับ พอผมแกล้งโง่เข้าหน่อยเนี่ย พวกคุณก็เชื่อแล้ว
ก๊อต ก๊อตมาช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยดิ มันต้องทำยังไงอะ
ได้ดิ ตรงไหน
เออ เนี่ยตรงเนี้ย มันต้องทำยังไงอะ
นี่แล้วก็กดตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ enter ได้ปะ New
อ๋อ เออเออเข้าใจแล้ว
ได้ปะ
ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เออเออเออเข้าใจแล้วแก
ผมก็เลยให้คุณก๊อตเนี่ยทำเป็นว่าโปรเจกต์เสร็จแล้ว เพื่อล่อให้พวกคุณสองคนขึ้นมาที่นี่ไงครับ ยามก๊อต
ครับ
โทรแจ้งตำรวจครับ
เตรียมตัวไปกินข้าวแดงในคุกได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ยาม
สวัสดีครับน้อง
พอดีว่าหนูมาหาดูห้องอะค่ะ จะมีห้องว่างไหมคะ
ห้องว่างอ๋อเดี๋ยวน้องรอแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับผู้จัดการอ๋อพอดีมีคนเขามาขอดูห้องพักอะครับ
บอกให้เขารอฉันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไป
อ๋อได้ครับ เออเดี๋ยวน้องนั่งรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผู้จัดการเขามาเปิด
ได้ค่ะ
นี่ไม้ คนไหนอะที่จะมาดูหอพัก
อ๋อน้องคนนี้ครับคุณใหม่
นี่น้องยังเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วน้องสนใจห้องพักแบบไหนอะ
มีแบบไหนบ้างเหรอคะ
ก็มีแอร์กับพัดลม
พัดลมเท่าไหร่ล่ะคะ
พัดลมก็4,000
4,000หรอ แล้วห้องแอร์ล่ะคะ
5,000อะ
งั้นหนูขอดูก่อนได้ไหมคะ
ก็ได้ตามมาสิ
แมนยูเข้า ลิเวอร์พูล โอ้ยทำไมแพ้เยอะจังวะลิเวอร์พูล
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอตัดสินใจอีกทีก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณใหม่
เสียเวลาชะมัดเลย
อ๋อทำไมล่ะครับ
นี่ไม้ ต่อไปอ่ะถ้ามีเด็กนักศึกษาเข้ามาดูห้องเช่าอีกอ่ะ แกไม่ต้องรับนะ แล้วถ้าอยู่ไปอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าค่าห้องอ่ะจะจ่ายตรงทุกเดือนหรือเปล่า
เออคุณใหม่ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณใหม่คิดก็ได้นะครับ
นี่ไม้แล้วต่อไปอ่ะถ้ามีเด็กนักศึกษาโทรมาหาแกอีกอ่ะ แกบอกไปเลยนะว่าไม่ว่างห้องเต็มเข้าใจไหม ฉันไม่อยากมาเสียเวลาเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกอ่ะ
เออ เออ อ๋อ ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยาม
เอ้า สวัสดีครับน้อง
พอดีวันนี้หนูจะมามัดจำห้องอะค่ะ
เออมัดจำห้องนั้นเหรอ คืออย่างนี้นะน้องคือห้องนั้นคือมัน อยู่ไม่ได้แล้วอะคือ มันไม่ว่างแล้วอะ
เอ้า แล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีตั้งหลายห้องเลยนะคะที่ยังว่างอยู่อะค่ะ
คือพอดีว่ามันห้องนั้นมันต้องปรับปรุงอะไรนิดหน่อยอะน้องคือ เดี๋ยวน้อง
พี่ว่า น้องไปหาที่อื่นเถอะ พอดีที่นี่เขาไม่รับนักศึกษา
เอ้าทำไมล่ะคะ
คือพี่ไม่อยากมีปัญหา
ปัญหาอะไรเหรอคะ
คือค่าห้องที่เนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงนะน้อง พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องอ่ะขอตังค์พ่อแม่มาจ่ายหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งอ่ะน้องไม่มีจ่ายพี่ขึ้นมา พี่ก็มีปัญหาสิ
แต่ว่าหนูเนี่ย
ไม่มีแต่แรงนั้นจ้ะพี่ว่าน้องไปหาที่อื่นเถอะ
ตอง ได้ห้องที่ถูกใจแล้วหรือยัง
คุณโด่ง นี่คุณโด่งรู้จักน้องคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ นี่ตองน้องสาวผมเองอ่ะ
ฮะ
เขาอยากมาเช่าอยู่ที่นี่ไงเพราะมันใกล้มหาลัยดีอ่ะ
น้องสาวเหรอคะ เข้าอยู่ได้เลยนะคะ
อ้าว ไหนเมื่อกี้บอกว่ากลัวหนูไม่มีเงินจ่ายไงคะ นี่ถ้าพี่น่ะจะเลือกคนที่เข้าหอพักมันก็ไม่ผิดนะคะแต่ถ้าเลือกคนที่ฐานะเนี่ย หนูว่ามันก็ไม่ถูก
น้องคือพี่ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้
พี่หลงคะ เราไปหาเช่าห้องที่อื่นกันเถอะค่ะ เรามีเงินเราสามารถที่จะเช่าที่ไหนก็ได้ สงสัยที่เนี่ยเขาจะไม่เอาเงินของเรา
ใช่นะ
ไปกันเถอะค่ะ
มา
น้องคะ
คุณใหม่ครับ ผมบอกแล้วไงครับว่า
อะไรแกหุบปากไปเลยอย่ายุ่ง
อะไรวะ ห้องเหลืออีกต้องเยอะตั้งแยะไม่รู้จะห่วงห้องไว้ทำไม นี่ครับคุณใหม่ คุณคนนี้เขามาขอพบอะครับ
สวัสดีครับคุณใหม่
สวัสดีค่ะ
คุณใหม่ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยธนาคารของเรามา3 เดือนแล้วนะครับ
คือช่วงนี้ฉันก็พยายามอยู่นะคะ คือว่าคนมาพักที่หอฉันมันน้อยลงนะคะ
จริงๆแล้วผมก็เคยเดินมาดูหลายครั้งนะครับ หอพักคุณก็เต็มตลอด ถ้าอีก3 เดือนคุณยังไม่จ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารของเราเนี่ย เราควรจะต้องมายึดตึกของคุณแล้วนะครับ
ฮะ ยึดเลยเหรอคะ
ครับ
เออ
ผมไปก่อนนะครับ
บอกแล้วว่าอย่าเลือกลูกค้ามาก เป็นไงอ่ะ โดนยึดตึกเลย จะได้เงินเดือนไหมเนี่ย โอ้ สมน้ำหน้าไหมล่ะ